ไม้ดอกไม้ประดับหลากหลายสายพันธุ์ภายในไร่ภูซำเตย ตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยของณัฐลิกาศรีสวัสดิ์ ประธานแปลงใหญ่ไม้ดอกไม้ประดับอำเภอภูเรือ กำลังเป็นที่นิยมแบบฉุดไม่อยู่ ทั้งในกลุ่มผู้ที่รักต้นไม้ และประชาชนทั่วไป ที่เริ่มหันมาใช้เวลาในช่วงโควิดระบาด
คนไม่อยากออกจากบ้านก็เอฟเอาดีกว่า
หันมาปลูกต้นไม้ โดยเฉพาะไม้มงคลและไม้ด่าง ส่วนของไม้มงคลเมื่อปีที่ผ่านมากระแสค่อนข้างมาแรง แต่มาปีนี้กลับเป็นไม้ด่างมาแรงแซงทางโค้ง ทั้งขิงด่าง มอนสเตอร่าด่าง เงินไหลมาด่าง โชคเก้าชั้นด่าง ยางอินเดียด่าง ล้วนเป็นไม้ด่างที่ขายดีที่มียอดคำสั่งซื้อจากลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ทั้งซื้อผ่านออนไลน์ และซื้อถึงสวน เรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ก็ขายหมด เพราะขายในราคาส่งให้กับแม่ค้าออนไลน์สามารถรับไปขายต่อได้ ช่วยสร้างอาชีพอีกทางหนึ่ง
คือคือมันสวนกระแสเพราะว่าช่วงโควิดมาเนี่ยเราคิดว่ายิ่งได้ขายดีกว่า เพราะว่าช่วงโควิดไม่มาเนี่ยต้นไม้มันมันอยู่ที่ต่างๆเขาออกไปเลือกซื้อเลือกหาได้แต่ตอนนี้โควิดมาทุกคนอยากอยู่บ้าน ก็เลยเลือกที่จะ มาเอฟต้นไม้ผ่านทางออนไลน์ กลับทำให้เจ้าของสวนอย่างเราเนี่ยยิ่งได้ขายต้นไม้ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ สวนกระแสมากๆค่ะตอนนี้
กระบองเพชรทั้งโลบิเวีย อิชินอฟ กุหลาบหิน และอีกหลากหลายสายพันธุ์ในตระกูลกระบองเพชร เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาด ยุทธนาบุตรดาหรือปอนเกษตรกรผู้ปลูกกระบองเพชร เริ่มหันเหมาเป็นอาชีพเสริมระหว่างเรียนตั้งแต่กระแสการปลูกต้นไม้มาแรง เริ่มต้นจากการรับต้นไม้ไปขายตามตลาดนัด จากอาชีพเสริมกลายเป็นรายได้หลักของครอบครัว สร้างรายได้หลัก หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โควิด ไม่ได้มีผลนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดเนี่ยเป็นผลทำให้ต้นไม้เนี่ยได้ขายดีมากขึ้นนะครับ เนื่องจากไอ้คนได้อยู่บ้านนะครับ คนอยู่บ้านแล้วก็มีเวลาได้ดูครับ หลังจากเมื่อก่อนเนี่ยที่ขายเนี่ย ก็ได้ขายได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ไม่ไม่เท่าตอนนี้ เพราะว่าคนคนรีบไปทำงาน นะครับคนรีบไปทำงานมันจะไม่ค่อยได้ขายเหมือนช่วงนี้ ช่วงนี้มีเวลามาก มีเท่าไหร่ก็ได้ขายครับ <laughs> ครับ ถ้าดอกบานครับผม
เรียกได้ว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสใช่ไหม
ใช่ครับ เรียกได้ว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยครับ ตอนนี้ครับ
เดิมพื้นที่อำเภอภูเรือเป็นแหล่งปลูกไม้ดอกไม้ประดับรายใหญ่ของประเทศ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่เป็นกอบเป็นกำ แต่เมื่อมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กระแสการปลูกต้นไม้ในบ้านมีมากขึ้น อาชีพเพาะปลูกต้นไม้จึงเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่กำลังมาแรงในยุคนี้ ที่ต้องมีการกักตัวอยู่ที่บ้าน ผู้คนโหยหาการใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แต่การขายกลับมีข้อจำกัดด้านการขนส่ง เกษตรกรจึงปรับตัวใช้ช่องทางโซเชียล ส่งขายสร้างรายได้ นับเป็นอีกก้าวของโลกออนไลน์ที่นำต้นไม้ขึ้นมาวางขายบนโลกโซเชียล สร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้า ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินเลือกซื้อ ลดความเสี่ยงในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย เอกพงศ์พุทธาถ่ายภาพ นันทพัฒน์แสนตุ้ม ทีมข่าว เอ็น บี ที North East รายงานจากจังหวัดเลย